มีดหมอหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวล สวยงามกระทัดรัด ความยาวเจ็ดนิ้ว ใบสี่นิ้ว รัดหวายเก่า สวยๆเดิมๆ ด้ามมีตะกรุดด้วยนะครับ พิเศษมากๆ หายาก อายุร้อยกว่าปี มาดูด้านในนะครับ ด้านในจะเป็นลักษณะนี้ มีดมีขนาดที่เล็ก สวยงามและกระทัดรัด ใบมีดอยู่ในสภาพที่ดีมากๆ และที่สำคัญมีตะกรุดตอกถึงเก้าดอก ซึ่งหายากมากๆ นี่นะครับ ตะกรุดตอกเก้าดอกและท้ายอีกหนึ่งดอกหายากนะครับ ท่านใดสนใจโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า เก้า เป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์นะครับ ท่านใดไม่สะดวกโทรก็แอดไลน์มาได้นะครับ ขอรูปภาพเพิ่มเติมก็ได้ ขอวิดีโอดูวัตถุมงคลก็ได้นะครับ นัดรับได้ที่จังหวัดกำแพงเพชรและพื้นที่ใกล้เคียง มีสวยงามกระทัดรัดของหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวล หายากมากๆ สวยงามนะครับ เก่าแก่พุทธคุณดี ท่านใดสนใจอย่าลืมนะครับ ราคาพิเศษนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้ สวยงามกระทัดรัด ราคาไม่แพงนะครับ รับประกันท่านได้ของแท้ของดีแน่นอน ความยาวเพียงเจ็ดนิ้วเท่านั้น ด้ามรวมฝักนะครับ ผู้หญิงก็พกพาได้นะครับ สวยงามเข้มขลังพุทธคุณดีนะครับ ป้องกันคุณไสย ป้องกันลมเพลมพัดและเสนียดจันไรทุกรูปแบบนะครับ ต้องมีดหมอนะครับ เล่มนี้เลยนะครับ มีดหมอหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลนะครับ พุทธคุณเหมือนกันกับมีดหมอหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามมาคุยกันได้นะครับ